สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผม pondcz นะอ่าวันนี้ผมจะมาแนะนำกล้องและเลนส์สำหรับช่างภาพมือใหม่ที่อยากจะรับงานนะครับผมอ่าผมมาแนะนำเลยเซตแบบประหยัดสุดๆเลยนะ แต่ว่าเป็นสาย Canon นะผมเพราะว่าผมเติบโตมากับ Canon เนาะคือกล้อง หก ดี Mark หนึ่งนะผมอ่ะเป็นกล้อง หก ดี ตัวแรกนะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมตอนที่ผมเริ่มใช้หรือรับงานใหม่ๆอ่ะผมก็ใช้ตัวนั้นอ่ะมาประมาณปีกว่าๆเกือบสองปีนะจนกว่า หก ดี Mark สอง จะออกนะ ตอนนั้นผมก็รับงานมาโหหลายงานอยู่นะผมตัวนั้นนะ ผมจะมาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับกล้องตัวนั้นแล้วก็เลนส์ตัวแรกๆเลยนะที่ผมใช้นั่นก็คือเลนส์ ห้าสิบ เอ ที เอ็ม นะผมเดี๋ยว ผมไปหยิบมาให้ดูก่อน นี่นะครับ นี่เป็นเลนส์ ห้าสิบ เอ ที เอ็ม นะ เป็นกล้องตัวแรกนะผมเป็นกล้องตัวแรก หก ดี Mark หนึ่ง กับเลนส์ ห้าสิบ เอ ที เอ็ม นะ ตัวนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะผมแนะนำให้ซื้อมือหนึ่งไปเลยนะ สองพันแปดร้อย นะตอนนี้นะไม่แพงแล้วนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นกล้อง หก ดี Mark หนึ่ง ตอนนี้ก็คือราคามือสองประมาณ เก้าพัน ถึง หมื่นสอง หมื่นสามพัน ไม่เกินนี้นะ เพราะฉะนั้นอ่ะถ้าเราซื้อคู่กันอ่ะก็ราคาประมาณ หมื่นห้าพัน นะผมทำไมผมถึงแนะนำเซตสองตัวนี้นะ ซึ่งอย่างแรกเลยคืองบประมาณนะผมงบประมาณค่อนข้างที่จะประหยัด และสามารถรับงานได้เกือบทุกประเภทเลยนะผมแรกๆเราอาจจะเอามาถ่ายเล่นถ่าย portrait ถ่ายอะไรก่อนถ่ายรับปริญญาก็ยังไหวนะผมสบายๆเลยเลนส์ ห้าสิบ เอ ที เอ็ม ตัวเดียวเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างภาพให้ดูนะผมว่ากล้องตัวเนี้ยกับเลนส์ตัวเนี้ยมันได้ character ประมาณไหนนะครับผม ประมาณนี้นะผม อันนี้ก็คือเป็นงานถ่ายเล่นผมแล้วกันเออไม่ไม่ใช่งานนี่คือแบบแรกๆที่ผมได้กล้องตัวนี้มานะ ผมก็เอาตัวเนี้ยมาถ่ายเล่น ตัวนี้เป็น หก ดี Mark หนึ่ง นะครับผมประกบกับ ห้าสิบ เอ ที เอ็ม นะ อันนี้ก็น่าจะเป็นงานแรกๆเลยมั้งตัวนี้ผมใช้นะ ก็ถ่ายเป็นถ่ายเสื้อผ้านะผมก็สบายๆชิวๆก็สามารถใช้งานได้นะอ่าแล้วก็ หก ดี Mark หนึ่ง ตอนเนี้ยยังไงก็ใช้ได้เรื่อยๆนะ ใช้ปีกห้าปีสิบปีก็ยังไหวนะผมสำหรับงานถ่ายรูปภาพนิ่งนะอ่าเพราะว่าเรื่องการจัดการ ไอ เอส โอ นะผม ซึ่งตัวเนี้ยทำได้ดีกว่ากล้อง Canon อาร์ พี ทำทำได้ดีกว่ากล้อง Canon หก ดี Mark ทู นะผมอ่าซึ่งที่เป็นตัวพัฒนาใหม่ แต่ว่าตัวแรกตัวเนี้ยทำได้ดีกว่านะผม เวลาเราไปถ่ายงานกลางคืนงานร้านเหล้าเงี้ย เราดันไป หกพันสี่ร้อย ก็ยังไหวนะผม แต่ตัว Canon อาร์ พี หก ดี Mark สอง เนี่ย อ่าที่อยู่กับผมตอนนี้ผมอัปเกรดมานะ ดันได้ประมาณ ห้าพัน นี่สุดแล้วนะครับผม ส่วน Canon อาร์ พี ดันได้ประมาณ สี่พัน สามพันสองร้อย นี่ก็สุดแล้วนะอ่าที่ผมใช้อัดอยู่นะผมเป็นกล้อง Canon อาร์ พี นะอืมซึ่งผมคิดว่ากล้องตัวเนี้ยโอ้ข้อดีมันเยอะมากแล้วก็ราคามันแบบสามารถจับต้องได้นะผม แต่ว่าข้อเสียมันก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่ายังไม่ใช่ระบบ Dual Pixel นะ ที่จะแบบมีแบบ Face Detection หรือ Eye Focus หรืออะไรเงี้ย มันจะเป็น Cross Type ตรงกลางมากกว่านะผม ซึ่งจุด Cross Type ตรงกลางของ หก ดี Mark หนึ่ง เนี่ย ผมคิดว่า มันแม่นมากกว่า หก ดี Mark สอง อีกนะ อ่าเท่าที่ผม test มานะ เพราะผมใช้กล้อง หก ดี Mark หนึ่ง มาประมาณ โอ้ สี่ห้า ตัวแล้วอะซื้อขายซื้อขาย สี่ห้า ตัว ผมก็คิดว่ามันก็ดีทุกตัวนะสำหรับผมนะจุด cross type ตรงกลางสามารถไว้ใจได้นะครับผม สมมติเราใช้กล้อง หก ดี Mark หนึ่ง กับตัวนี้นะ ไปเรื่อยๆระยะใหญ่ๆนะแล้วก็จะมีแบบมีการแบบพัฒนาอัปเกรดเลนส์บ้างอะไรบ้างผมตามกำลังทรัพย์ที่เรามีหรือตามกำลังงานที่เราเข้ามานะ ประมาณ สี่ห้า งานเนี่ยสามารถคืนทุนได้แล้วนะครับผมกล้อง หก ดี Mark หนึ่ง แล้วก็เลนส์ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูงานเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีก่อนแล้วกันอ่ะที่ผมเคยรับงานนะ อันนี้ก็เป็นงาน wedding นะ ผมก็ใช้กล้อง หก ดี ตัวแรกนะ ในการรับงาน wedding อันนี้ติดกับเลนส์ ห้าสิบ แอล นะ เพราะตอนนั้นผมก็เริ่มมีการอัปเกรดเลนส์ขึ้นมาละอืมแล้วก็ใช้แฟลช Godox เอ ดี หกร้อย ยิงตรงๆนะครับผม อ่าช็อตเนี้ยคือเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาววิ่งนะ แต่ว่า หก ดี ตัวเนี้ยก็สามารถโฟกัสได้อย่างแม่นยำนะผมไม่มีการหลุดโฟกัสเลยนะ ถ้าสมมุติเราโฟกัสอย่างชำนาญแล้วนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าไว้ใจได้เลยนะ อันนี้เป็นถ่ายนิตยสารแฟชั่นนะ ก็ตัวนี้ก็ใช้ หก ดี ตัวแรกนะผมติดกับ สิบหก สามสิบห้า แอล Mark ทู นะครับผมอ่าตัวนี้ก็ติดกับแฟลช เอ ดี หกร้อย เหมือนกันนะ เมื่อก่อนผมนี่สายแฟลชมากๆเลยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็คือเลิกใช้แฟลชไปแล้วนะครับผม อ่า ตัวนี้ก็ หก ดี ตัวแรกเหมือนกัน ติดกับ สิบหก สามสิบห้า แล้วก็ยิงด้วย เอ ดี หกร้อย นะครับผม เป็นงาน wedding นะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เลนส์ ห้าสิบ แอล เหมือนกันนะ อันนี้เลนส์ สิบหก สามสิบห้า นะครับผม นี่นะครับ อันนี้เป็นงานกลางคืนนะ งานกลางคืนตัวเนี้ย หก ดี ตัวแรกสังเกตนะ ไฟล์ภาพมันเนียนมากเลยนะครับผม ผมว่าแบบโอ้มันดีมากๆเลยนะ ไฟล์ภาพมันเนียนแล้วก็แบบแล้วเวลาเราเอามาแบบ noise reduction อย่างเงี้ย มันทำได้ดีมากเลยนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็คมด้วยนะ คม contrast ดี เดี๋ยวผมจะมาบอกเล่าทีหลังว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนเป็น หก ดี Mark สอง นะ งานกลางคืนไม่มีปัญหานะ หก ดี ตัวแรกนะ อันนี้ก็เป็นงานถ่ายแฟชั่น ติดกับเลนส์ สามสิบห้า อาร์ นะตัวเนี้ยนะ ก็โอเคนะ มิติมันเด้งนะผม อ่า ข้อดีของอีกอย่างหนึ่งของ หก ดี ตัวแรกเนี่ย มิติมันเด้งกว่า Canon อาร์ พี มิติมันเด้งกว่า Canon หก ดี Mark ทู นะ เพราะว่าระยะ D O F มันบางกว่านะผม ยิ่งติดกับเลนส์ซีรีส์ R เงี้ย มิติมันโคตรเด้งเลยนะ เหมือนแบบเนี่ยดูดูดูจากในรูปได้เลยนะผมเนี่ย มิติมันเด้งมาก เหมือนแบบมันดึงคนออกมาจากฉากนะผม อันนี้ก็งานถ่าย portrait ทั่วไป หก ดี ตัวแรกก็ทำได้ดีนะ คมแม่นยำ contrast ดี skin tone ใช้ได้นะครับผม อันนี้ติดกับเลนส์ระยะ สามสิบห้า อาร์ นะ เป็นงานคอนเสิร์ตนะครับผม อ่า นี่ก็ถ่ายงานคอนเสิร์ตนะ นี่นะครับ อันนี้ติดกับเลนส์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะผม หก ดี ตัวแรกนะ นี่ติดกับ สิบหก สามสิบห้า เอฟ สองจุดแปด แอล Mark ทู นะ เหมือนกันนะครับผม นี่ครับ งานคอนเสิร์ต นี่พี่โตนะ ก็ทำได้ดีนะผมไม่มีปัญหานะ ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงเปลี่ยนจาก Canon หก ดี ตัวแรกมาเป็นตัวที่สองนะผม เพราะว่าหลังๆมาเนี่ยผมมีการเริ่มรับงานวิดีโอแล้วนะ คือระบบ Dual Pixel เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบจำเป็นมากสำหรับงานวิดีโอนะ มันก็สามารถ Face Detection หน้าเราได้ตลอดเลยอย่าง หกสิบ เฟรมนะครับผม หก ดี ตัวแรกมันได้แค่ สามสิบ เฟรมนะ เวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมชอบแบบ หกสิบ เฟรมภาพลื่นๆนะ ตัวเนี้ยแล้วก็ หก ดี ตัวที่สองมันก็จะเบากว่าขึ้นมานิดนึงนะผมก็เป็น Full Frame ที่เบาที่สุดในโลกนะ เมื่อก่อน หก ดี ตัวแรกก็คือ Full Frame Full Frame ที่เบาที่สุดในโลกครับผม แต่ว่าตอนนี้พอตัวสองออกมาปุ๊บก็กลายเป็นตัวที่สองแล้วนะ แต่ถามว่าณปัจจุบันอ่ะยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม และอนาคตยังใช้งานได้ดีอยู่ไหม ควรซื้อหรือเปล่า สำหรับผมถือว่าแบบโหควรซื้อมากๆเลยนะ ผมเห็นช่างภาพหลายคนมืออาชีพหลายคนก็ยังใช้กันอยู่นะผมตัวนี้นะ เออ ถือว่ากล้องมันแบบโอ้กล้องมันดีมากนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้มีแล้วนะ แต่ถ้าผมมีเงินมีกำลังทรัพย์ ผมก็อยากจะซื้อมันมาเก็บไว้เป็นกล้องตัวที่สาม เผื่อว่าเป็นกล้องแบบเอามาไว้แบบพวกงาน backdrop ตรงงานแต่งอะไรเงี้ย อ่าเอามาตั้งกับขาตั้งกล้องไว้เลยไว้ที่หน้า backdrop นะ จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์เปลี่ยนกล้องหลายตัวนะผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมสามารถติชมสอบถามกันได้นะว่าคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรนะ อันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับมือใหม่นะผม อ่า ที่อยากจะรับงานแล้วก็เริ่มต้นในการศึกษาเกี่ยวกับพวกกล้องอะไรประมาณนี้นะผมผมก็แนะนำเซตเลนส์ตัวนี้เลยนะ ภาพสวยถูกใจราคาประหยัดใช้งานได้หลายสถานการณ์นะผมแต่อาจจะต้องฝึกการโฟกัสนิดหน่อยนะ เพราะว่าการ recompose ของ หก ดี Mark หนึ่งนี้ค่อนข้างที่จะนิดนึงนะผม สมมุติเราสมมติเราถ่ายไปอย่างเงี้ยใช่ไหมปุ๊บแล้วเราจะ recompose เหมือนจัดฉากองค์ประกอบเงี้ย แล้วก็อาจจะแบบบิดกล้องนิดหน่อยเนี่ยตรงเนี้ยต้องระวังหลุดนิดนึงนะ เพราะว่ามันไม่มีระบบ Dual Pixel นะ มันจะเป็น cross type ตรงกลางมากกว่านะครับผม จุดอื่นก็ถามว่าไว้ใจได้ไหมไว้ใจไม่ค่อยได้นะ โอเคผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการมาแนะนำเซตและเลนส์สำหรับช่างภาพเริ่มต้นนะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะ ก็จะมาทำคลิปพูดคุยแนะนำรีวิวเลนส์เรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะมีแบบถ่ายรูปสาวบ้าง คลิปต่อไปอาจจะเป็นถ่ายรูปสาวนะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามและรับชมกันได้เลยนะผม ยังไงก็วันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะผมครับ สวัสดีครับ